เอาละครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ F T Y กันอีกครั้งนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนทำแกะย้อมสีกันนะครับเนี่ยครับ ไม่ซ้ำสีเลยครับ เนี่ยครับไม่ซ้ำสีเลยครับ ที่ต้องอย่างแรกก็คือเอาเออ ดอกไม้อะไรก็ได้ครับจากพวกนี้ครับ เอา redstone ก็ได้ครับอะไรก็ได้ครับ แต่เอาเมล็ดโกโก้ไม่ได้นะครับ แล้วเราก็วางไข่แกะแล้วก็เนี่ยเนี่ย แป๊บนึง เนี่ย แบบนี้แล้วก็กดค้างเงี้ยครับเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนสีครับ หาแกะก็ได้ครับ ถ้าเป็น เอ่อโหมด survival ครับเนี่ย ถ้าเราถือมันก็จะมีปุ่มเนี่ยที่กดเนี่ยกดเข้าไปมันก็เปลี่ยนแล้วครับย้อมครับ หรือย้อมอีกก็ได้ครับเอาสีอื่นมาย้อมนี้ครับ เนี่ยครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ถ้าใครชอบหรือไลค์ก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ